ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ประเพณียี่เป็งเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เราได้ซึ่งไม่ใช่เฉพาะชาวไทยอย่างเดียวนะครับที่รู้จักประเพณียี่เป็ง ชาวโลกนะครับต่างชื่นรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับในประเพณีอันดีงามของเราตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรามีพลังสำคัญมีพลังสร้างสรรค์ที่เป็นพลังสำคัญนะครับแล้วก็ในโอกาสที่ประเพณียี่เป็งกำลังจะมาถึงนะครับแล้วเราจะจัดงานยี่เป็งขึ้นในเทศกาลในห้วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับโดยในครั้งนี้เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่ได้บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานภาครัฐเองหน่วยงานภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งในภาพในเมืองเนี่ยก็จะมีทางเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยเป็นแม่งานหลักในการจัดงานนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นอกจากในภาคของราชการแล้วเนี่ยเรายังได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนจะมีการกระจายในภาพรวมในทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอนะครับโดยการจัดงานเนี่ยก็จะร่วมกันในลักษณะของการนำเอาความเชื่อนะครับทางพระพุทธศาสนาทางความเชื่อทางวิถีล้านนาที่เรานับถือและก็กราบไหว้บูชาคุณพระรัตนตรัยบูชานี้ก็คือเป็นความเชื่อที่จะเกิดขึ้นนะครับนอกจากเรื่องของการบูชาด้วยผาประทีปที่จะท่านจะปรากฏแล้วเห็นภาพของความสวยงามในเขตเทศบาลนครแล้วก็แต่ปีนี้การปล่อยโคมก็จะเป็นการปล่อยในในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีการจำกัดนะครับเนื่องจากว่า
สวยอยู่บ่เคยเสื่อมสา ช่างงามซึ้งใจ ไปแอวดอยหาลาบชวนเพลินใจน้อยแอวดอยแสนเพลินกระได
ก็จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งเราจะเริ่มต้นด้วยวันที่ ยี่สิบหก เลยก็จะมี ประเพณีงานบุญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวงสรวงเจดีย์ขาว การขอขอขมาแม่น้ำปิง ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดหลักครับที่เราจะทำบุญกันในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบหก เป็นเป็นวันแรกนะครับ แล้วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เองนะครับ เราก็จะมีการกลับมาของของการแห่ของการแห่ขบวนนะครับ ซึ่งในปีปีนี้เองจะเป็นการแห่แห่ขบวนสะเปา ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการจัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่น้องๆได้ได้ได้บอกไปในข้างต้นนะครับ ก็ ในส่วนของไฮไลท์ในงานเทศกาลเดือนยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ ก็คือการแห่กระทงใหญ่ครับ ซึ่งจะมีการการ การประกวดนะครับที่จะชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีปีนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้เองครับก็จะมีแสงสีเสียงทั้งทั้งงานนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ประตูท่าแพแห่งนี้ก็จะมีการจัดแข่งขันหลาย ๆ อย่างนะครับ
เที่ยวนะครับที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่ช่วงประเพณีเดือนยี่เป็งนะครับซึ่งแน่นอนครับการที่จะทำให้นักท่องเที่ยวรับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งของเรานั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเป็นหน่วยงานหลักนะครับมีภารกิจในการดำเนินการด้านการตลาดและการประชาสัมพันธ์นะครับประเพณีต่างๆนะครับโดยเฉพาะประเพณีเดือนยี่เป็งนะครับการประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นแบ่งเป็นสามห่วงระยะเวลานะครับซึ่งห่วงที่หนึ่งนะครับเป็นการสร้างการรับรู้นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดทำข้อมูลและก็คอนเทนต์ต่างๆนะครับได้ดำเนินการไปแล้วที่พักจองตั๋วการเดินทางเข้ามายังจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับและในช่วงเวลาต่อมาช่วงเดือนพฤศจิกายนจึงเป็นการสื่อสารนะครับถึงรายละเอียดและก็กิจกรรมต่างๆอย่างเช่นในวันนี้นะครับเป็นการแถลงข่าวนะครับให้ทุกท่านทราบว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นนะครับพฤศจิกายนจะมีแถลงข่าวใหญ่นะครับที่กรุงเทพมหานครที่อาคารสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยซึ่งจะได้รับเกียรติจากท่านท่านรองวีรพงศ์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับให้เกียรติเข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้